สิ่งที่ประเทศจีน นะครับ จะทำ hub ที่ฮ่องกงหรือฮ่องกง hub เนี่ย จะมีจุด point อยู่ 3 อย่าง ที่ตอนนี้จีนกำลังเร่ง นะครับ อย่างเต็มที่และจะเป็น point หลัก เป็น point ใหญ่ที่สุด เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกัน Amazing Moon Story Story Moon Amazing Moon Amazing Story Amazing Moon Story Moon ไปด้วยกันกับช่อง Amazing Moon Story นะครับ ฉะนั้นในช่วงกลางปีนี้ปี 2023 โดยเฉพาะการเข้าในเดือนมิถุนา จะเป็นจุด ระเบิดราคาใหญ่ๆของ Altcoin ผมเชื่ออย่างนั้น โดยเฉพาะจะเป็นกลุ่ม Altcoin ของทางจีน คุณต้องศึกษา Altcoin ให้ดีนะครับว่า Altcoin ของทางจีนอยู่ในมีตัวไหนบ้าง หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของหัวบี้ นะครับ ที่เป็นเหรียญของกระดาน แล้วก็พวกของ Conflux CFX นะครับ และก็มี Sandbox นะครับ อันนี้จะเป็น Metaverse นะครับ เราก็จะมี เหรียญอีกหลายเหรียญเลยนะครับ blah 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 เยอะไปหมด นะครับ รวมถึงอีกหนึ่งเหรียญก็คือ TRX หรือ TON นะครับ ที่จะขับเคลื่อนในฮ่องกง ฉะนั้นตอนนี้เขาดูอยู่ 3 อย่าง นะครับ หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของ บริษัท นะครับ ที่จะเข้ามาใน ฮ่องกงหับ หรือฮ่องกง นะครับ ซึ่งจะเป็น2บริษัทใหญ่ที่ทางจีนเขากำลังดูอยู่ตอนนี้ อันนี้หนึ่งเรื่อง เรื่องที่2คือเว็บ 3.0 และเรื่องที่3คือเรื่องของธนาคารของจีนนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราค่อยๆไปทีละประเด็นนะครับ ตอนนี้จีนดูอะไรบ้าง อย่างแรกสถานการณ์นะครับ คือ จะมี โอกาสที่การค้าปลีกนะครับ จะได้อนุญาตในการแลกเปลี่ยนนะครับ ได้รับอนุญาต 2 แห่งของเมืองได้แก่ HashKey นะครับกับ OSL นะครับ ที่จะดึงดูดธนาคารจีน อันนี้ผมอาจจะสะกดไม่ได้ถูกนะครับ แต่ก็เอาเป็นคอนเซปต์เอาละกันนะครับ ฉะนั้นเราก็จะเห็นนะครับว่าฮ่องกงก็จะเป็นศูนย์กลาง นะครับ เราก็จะมีกฎระเบียบเข้ามาแน่นอน ซึ่งผมบอกเลยว่าอีกหน่อยเนี่ยจะเหมือนทางของอเมริกาแหละ และผลที่ตามมาก็น่าจะใกล้เคียงกันนะครับ ผมไม่ได้ไว้ใจจีน 100% นะ ผมบอกประมาณนั้นนะครับ ฉะนั้นผลประโยชน์ช่องผมจะพูดกับคนที่เป็นชาวคริปโตเนียน ไม่ได้เกี่ยวกับประเทศ ไม่ได้คลั่ง ประเทศใดประเทศหนึ่งเป็นพิเศษ ดูกันไปยาวๆ ดูกันต่อไปนะครับ เขาบอกว่าจะมีเม็ดเงินไหลเข้ามาเป็นจำนวนมากนะครับ แล้วก็จะมีโครงการที่บ่มเพาะนะ จากหน่วยงานรัฐบาลและต่างประเทศด้วยนะครับ ฉะนั้นฮ่องกงเนี่ยจะเป็นจุดศูนย์กลาง ซึ่งเขาบอกว่า ฮ่องกงหับเนี่ยน่าจะ complete ประมาณเดือนมิถุนายนนะครับ ก็ไม่รู้ว่า มัน official อย่างนะครับ หรือเป็นทางการหรืออย่างที่เดือนมิถุนาเนี่ย จะมีบริษัทต่างๆ แล้วก็จีนจะเริ่มเปิดประเทศบางส่วนให้กับ ทาง ฮ่องกง นะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็ต้องดูเรื่องของใบอนุญาตอะไรพวกนี้นะครับ เกี่ยวกับสินทรัพย์ดิจิทัล อ่ะเรามาในประเด็นที่2นะครับ นั่นก็คือเรื่องของ เว็บ 3.0 นะครับ ฉะนั้นฮ่องกงอ่ะมีแนวโน้มนะครับ ที่จะเป็นผู้นำทาง ฐานการทดสอบ นะครับ เรื่องของเทคโนโลยีพวก DApp นะครับ การเข้ารหัสลับ ตอนนี้ มีอยู่2คนคือคุณโจชัวชู นะครับ และคุณเนคีเอเชียนะครับ เขาก็กำลังพิจารณาอยู่นะครับ โดยเฉพาะปักกิ่งกำลังพิจารณาว่าตลาดฮ่องกงอ่ะเป็นการทดสอบเว็บ 3 ก็คือว่าในประเทศจีนน่าจะมีอาการเอาเทคโนโลยีพวก DeFi เอามาใช้ นะครับ เพราะตอนนี้ ถึงแม้ CVC จะออกมายังไงนะครับ คนได้ข่าวเรื่องของ CVC โอ้โห ดีใจมากนะครับ อเมริกาจะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง CVC จะมา จีนจะกลับมายิ่งใหญ่ รัสเซียก็จะกลับมายิ่งใหญ่ เพราะมี CVC มานะครับ แล้วก็จะมาช่วยในเรื่องของ การปลดหนี้ นะครับต่างๆ เป็นค่าเงินใหม่ นะครับ พวก CVC ทางดิจิตอลดอลลาร์ดิจิตอลหยวนดิจิตอลรูเบิลนะครับ แล้วดิจิตอลตัวอื่นๆที่จะเกิดขึ้น นะครับ แต่ถามว่าเกิดเร็วไหมผมบอกเลยนะครับ ไม่เกิดเร็วนะครับ บางคนข้างสายอเมริกามากบอกเลยนะครับ ว่า CBC จะมาทำลายคริปโต ผมบอกเลยนะครับว่าใช่และก็ไม่ใช่ นะครับ ไม่ใช่ทุกส่วนแล้วก็ไม่ได้เร็ว ขนาดนั้น เพราะเทคโนโลยีพวกเว็บ 3 เทคโนโลยีพวก DApp จะต้องใช้เทคโนโลยีของคริปโตก่อน นะครับ ฉะนั้นอย่างน้อยเนี่ย CVC กว่าจะ ใช้ทุกภาคส่วนธุรกิจเนี่ย ผมเคยอ่านวิจัยมันคือมันต้องใช้อย่างน้อย 6-7 ปีนะครับ ถึงจะใช้อย่างครบถ้วนแล้วก็ยอมรับว่า เป็นเงินสกุลที่แข็งแกร่ง มันต้องใช้เวลานะครับพวกนี้ ไม่ได้เร็วขนาดนั้น ฉะนั้นตอนนี้เขาก็พยายามที่จะพิจารณาถึงเว็บ 3 จีนก็ จะเอาเว็บ 3 มาใช้จุดศูนย์นะครับ แล้วก็จะมีการต่อยอดประสบการณ์ที่ฮ่องกงด้วยนะครับ ชูเขาก็กล่าวเสริมด้วยว่าไอ้เทคโนโลยีพวกนี้สำคัญ แล้วเขาก็บอกนะครับเรื่องของเว็บ3ตอนนี้มี ท้องถิ่นของจีน2ที่นะครับนั่นก็คือหนานจิงกับหางโจวนะครับตอนนี้ ทางรัฐบาลเจ้าหน้าที่ได้ทำเรื่องของเอกสารเป็นที่เรียบร้อยที่จะเป็นกิจกรรมของคริปโตนะครับก็เรียนรู้และเฝ้าระวังแล้วก็สังเกตนะครับก็คือว่ามีการทดลองใช้แล้วล่ะ นะครับก็จะมีการใช้หลายที่เลย และต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของแบงค์ นะครับที่จะมีส่วนร่วมเกี่ยวกับของคริปโตเคอเรนซีตอนนี้ มีหลายชื่อมากๆนะครับในประเทศจีนที่ จะรับคริปโตในการแลกเปลี่ยน นะครับแต่อาจจะเป็น Bitcoin หลักๆแล้วนะเราเป็นสกุลเงินของเขาเองนะครับอาจจะเป็น Conflux ก็ได้ใครจะไปรู้หรือเวทหรือ VeChain ต้องดูกันต่อไป เขาบอกว่าอย่างนี้นะครับผู้เข้าร่วมเนี่ยที่เห็นในหนังสือพิมพ์ผู้บริหารอาวุโสจากธนาคารแผ่นดินใหญ่นะครับก็เป็นหนึ่งในแขกรับเชิญของเว็บ3เจ้าหน้าที่ จาก China Merchant Access นะครับ Management ฮ่องกงนะครับแล้วก็ China Construction Bank International นะครับ แล้วก็ Industrial Bank อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ Commercial Bank of China อย่างนี้นะครับก็ สนใจนะครับที่จะเข้าร่วมก็คือตอนนี้ ผมถึงได้ดูบอกว่าดู3อย่างนะครับดูธนาคาร เว็บ3นะครับแล้วก็เรื่องของกฎหมายที่จะ มีบริษัทนะครับที่เกี่ยวกับคริปโตอะไรที่เข้าไปเปิดในฮ่องกงเนี่ย2ที่นะครับเขากำลังดูอยู่ว่าองค์กรเหล่านี้ จะมีผลกระทบที่ดีต่อตลาดคริปโต ตอนนี้ก็มีอีกโครงการนะครับก็เป็นคริปโตเคอเรนซีฮ่องกงนะครับในโครงการนี้ก็มี ฝ่ายนะครับจัดการสินทรัพย์ ของ China Merchant Bank นะครับชางไห่พูดง Development Bank นะครับแล้วก็ Fusun Wealth นะครับ ก็กลุ่มนี้ก็สนใจมาก นะครับที่จะร่วมในฮ่องกง นะครับและพวกเขามีความสนใจที่จะเปิดให้บริการกับรายย่อยด้วย ไม่มากหากเปิดได้เฉพาะนักลงทุนมืออาชีพเท่านั้นนะครับและแหล่งข่าวข้อมูลนี้ก็ได้ระบุฉะนั้นธุรกิจนะครับได้พูดคุยกับ CNBC นะครับเห็นพ้องต้องกันว่าคุณจัสติน ดี อา เนธันนะครับเป็นผู้อำนวยการฝ่ายสถาบันของ Amber Group นะครับเขาก็กล่าวว่า หากประเทศจีนนะครับให้การสนับสนุนเต็มที่เทคโนโลยีจะใหม่ๆจะเกิดขึ้นมาอย่างแน่นอนนะครับอันนี้เขาก็กล่าวไว้อย่างไรก็ตามมีแนวโน้มที่จะเกิด วิกฤต นะครับของธุรกิจจีนด้วยอัตลักษณ์อะไรหลายอย่างหรือเกี่ยวกับเรื่องของ ธุรกิจเทคนะครับและเอกสารดังกล่าวได้รับแจ้งนะครับจากผู้บริหารสูงและบริษัทหลักทรัพย์ในฮ่องกงนะครับว่าจะไม่ทำการ เปิดตลาดเชิงรุกให้กับลูกค้าที่มีบัตรประจำตัวแผ่นดินใหญ่เท่านั้น นะครับอย่างไรก็ตามสถานการณ์ก็จะแตกต่างออกไปจาก ลูกค้าที่อยู่ในฮ่องกงนะครับก็คือแผ่นดินใหญ่เขาก็ยัง ห้ามปรามอยู่แต่ในฮ่องกง สามารถที่จะใช้ได้อย่างเต็มที่ ฉะนั้นเราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าธนาคารต่างๆก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่ามีอย่าง Silvergate Bank Signature Bank นะครับแล้วก็ Silicon Valley Bank นะครับก็มีปัญหานะครับเพราะ3ธนาคารนี้ให้บริการของคริปโตเขาก็ต้องดูว่าผลกระทบ ดีเสียมันจะเกิดขึ้นกับธนาคารของจีนหรือเปล่า อันนี้เขาดูจากแหล่งข่าวของ South China นะครับ Morning Post นะครับธนาคารท้องถิ่น ก็ลังเลที่จะเข้าร่วมคริปโตเคอเรนซีนะครับแล้วก็ ต้องดูกันต่อไปนะครับแล้วก็พิจารณากันต่อไปว่า จะเหมาะสมหรือไม่นะครับแต่ตอนนี้ก็มีหลายธนาคารแหละ ที่อยากจะเปิด มีส่วนร่วมกับบริษัทคริปโตนะครับทางข้อมูลของ โจแลมนะครับหุ้นส่วนของ Baker McKenzie นะครับในฮ่องกงเนี่ยของภูมิภาคก็ไม่ได้ห้ามให้ธนาคารนะครับมีส่วนร่วมของกับคริปโตนะครับแต่ในส่วนจีนแผ่นดินใหญ่ก็ น่าจะ ห้ามปรามกันพอสมควรนะครับต้องดูกันต่อไป นะครับฉะนั้นฮ่องกงก็จะมีแผนเกี่ยวกับระบบของคริปโตเคอเรนซีนะครับแล้วก็เรื่องของเว็บ3ที่จะใช้จ่ายในการ แลกเปลี่ยนนะครับสินค้าต่างๆฉะนั้นผมก็เชื่อว่าฮ่องกงก็จะเป็นเขตปลอดภาษีนั่นแหละ นะครับคล้ายๆกันนะครับเราก็เปิด อนุญาตให้บริษัทต่างๆเข้ามา สร้าง productivity ที่ฮ่องกงมากขึ้นนะครับก็ต้องดูกันต่อไป นะครับฮ่องกงก็ผมว่าจะไม่ได้ดีเท่าดูไบหรอกนะครับแต่เงินมันหนาจริงๆก็ต้องยอมรับ นะครับเราก็ภาคส่วนของธนาคารนะครับของจีนก็จะเข้ามาร่วมเอาแหละ นะครับข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้ดู3ประเด็นธนาคารของจีนนะครับเว็บ 3.0 แล้วก็บริษัทใหญ่ๆที่จะเข้ามานะครับเปิดในฮ่องกงนะครับแล้วก็ทำงานร่วมกับ partner กับทาง ธนาคารของจีนเป็นหลักข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับเราก็มีช่องทางที่สำคัญคือไลน์กลุ่มเราชื่อ Mission Moon Mission New Moon นะครับ VIP นะครับเป็นกลุ่มสำหรับสายเทรด ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงและสำหรับนี้ผมหวังว่า เหรียญจีนต่างๆนะครับ ก็จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่าน จะ moon ไปด้วยกัน กับช่อง Amazing Moon Story สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน หากคุณอยากมีประสบการณ์มือใหม่ อยากเทรดเหรียญต้นน้ำ ไม่รู้จะไปกระดานไหนดี เราแนะนำกระดาน Gate.io จะเป็นตัวช่วยประสบการณ์ของคุณในการเทรดกระดาน Gate.io กับเหรียญต้นน้ำ เพราะเหรียญต้นน้ำ กระดาน Gate.io ถือว่าเยอะที่สุด มี volume ที่ดีกว่ากระดานหลายกระดาน ชั้นนำ ฉะนั้น Gate.io อาจจะเป็นคำตอบของคุณในการเล่นเหรียญต้นน้ำ ฉะนั้น วันนี้นะครับผมก็มาแนะนำกระดาน Gate.io ที่จะช่วยสำหรับเพิ่มประสบการณ์ ในระยะแรกที่คุณลงทุนเหรียญต้นน้ำแล้ว มัน safety ที่สุดปลอดภัยที่สุด และบางที ราคาอาจจะพุ่งไปเร็วและปลอดภัยที่สุดด้วย ฉะนั้นเราแนะนำกระดาน Gate.io เราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ ก็สามารถไปสมัครได้ต่อจากลิงก์นะครับ คุณก็จะได้ส่วนลด อะไรด้วยนะครับ แล้วก็ได้ค่าคอมมิชชั่นด้วย ก็มีลิงก์ข้างใต้ เราก็ฝากเอาไว้กระดาน Gate.io